ตื่นแล้วเหรอลูกแอะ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  ทำเป็นทำเป็น เอ๊ะมาเห็นกล้องแล้วยิ้มเชียว นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เอ๊ะทำเป็นนั่นแน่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  มองแต่กล้องชนะ เอ๊ะยิ้มให้กล้องด้วยเหรอ ยิ้มให้กล้องด้วยเหรอ ชอบอะดิ ชอบอะดิ เน่ <laughs> ชอบเหรอ ชอบเหรอ นี่ เน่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  อะนั่นเน่ อะนั่นเน่ มองหน้าตัวเองเหรอ เออคุยกับตัวเองเป็นด้วย คุยกับตัวเองเป็นด้วยเหรอ ฮะ มองหน้าตัวเองด้วย เอ๊ะคุยกับตัวเองเหรอ ไทเกอร์คุยกับตัวเองเหรอลูก คุยกับตัวเองเหรอ หืมดูคุยกับแม่ เฮ้ยไทเกอร์คุยกับตัวเองเป็นด้วยแน่ เอ๊ะแค่นี้นะ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ บ๊ายบาย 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 แค่นี้นะแม่ปิดแล้วนะลูกบ๊ายบาย